สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้ผ่าน มาเจอวัด วัดพระธาตุดอยน้ำบ่อแก้วนะครับผม อ่าซึ่งเป็น ทางผ่าน จาก ลำปางไป จังหวัดตราดนะครับ ก็เลยเห็นติดถนนเลยนะครับ ก็เลยแวะมาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวจะ พาชมข้างบนนะครับผม ซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ ตรงหน้าบันก็จะมี อ่าตอก ตอกเงินนะครับผม ตอกสลักเงินนะครับ สวยมากนะครับผม ได้เป็นบุญตามากๆเลยนะครับ โอ้โห วิหารสวยมากเลยครับผม เดี๋ยวจะให้ไปดู อ่าลาย ของเสานะครับ สวยงามมากเลยครับ เป็นผ้านะครับผม แล้วก็ฝาผนัง ฝา สะ ก็เป็น เป็นผ้านะครับเป็นแบบ วอลเปเปอร์ผ้านะครับผม เป็นสีทองนะครับ สวยมากนะครับ อ่าเพื่อนๆใครได้ผ่านมานะครับผม ผมบอกว่า ไม่เสียใจเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆมาเห็นนะครับผม ถือว่าเป็นบุญตานะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบหลวงพ่อหนุนดวงนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ